สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีทุกๆคนค่ะ มาเจอเจอกันอีกแล้วเป็นประจำทุกวันนะคะ กับวันนี้ค่ะวันจันทร์ต้นสัปดาห์นะคะ ต้อนรับเข้าสู่กับมาตรการเข้มข้น สิบสี่ วันล็อก สิบสี่ วันอันตรายนะคะอ่าอย่างอื่นสิ่งสำคัญนะคะที่เราจะต้องย้ำและเตือนกันเป็นประจำทุกๆวัน มันเหมือนเป็นสิ่งที่เราจะต้องพกหรือเนี่ยห้อยคอตลอดเวลาเพราะเป็นคนขี้ลืมนะคะ อย่าลืมนะคะไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ ต้องสวมแมสทุกวันแบบนี้เลยนี่เลย สวมขึ้นไปแบบนี้นะคะ นี่แบบที่ถูกวิธีนะคะ ก็คือเหนือจมูกแบบนี้เลย แบบนี้ก็ไม่ได้ แบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ ลูกค้าต้องแบบนี้เลย เอาให้หุ้มขึ้นไปถึงแบบนี้เลย แบบนี้เลยแบบนี้เลย แบบนี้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 คือสิ่งที่ถูกต้องและที่สำคัญนะคะพกทิชชู่เปียกเจลแอลกอฮอล์นี่นี่ทุกอย่างเลยเนี่ย เราต้องทำให้มันเป็นประจำทุกวัน ให้มันอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะทุกๆอย่างอะล้างมือบ่อยๆนะคะ ด้วยความห่วงใยจาก King ไอ ที มาค่ะ King ไอ ที Network ของเรานะคะ ยังคงเปิดให้บริการแต่ ยังเปิดให้บริการตามปกติ แต่เรามีการปฏิบัติตามกฎระเบียบตามนโยบายของทางรัฐที่กำหนดมาให้เรา ศูนย์บริการของเรายังเปิดให้บริการตามปกติทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขา เปิดให้บริการตามปกติแต่จะมีเจ้าหน้าที่สลับสับเปลี่ยน กันมาทำงานแบ่งการทำงานออกเป็นสองชุด ชุดแรกทำเจ็ดวันพักเจ็ดวันชุดสองมาทำงานเพื่อเป็นการลดสภาวะความเสี่ยงในช่วง สิบสี่ วันอันตรายนี้นะคะ แต่ศูนย์และไม่แต่ดีกว่า และเพิ่มเติมนะคะ ศูนย์บริการ King ไอ ที ที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้าเช่น King ไอ ที สาขา ไอ ที Mall Fortune และ King ไอ ที สาขาซีคอนบางแคสองสาขานี้ สองสาขานี้นะคะ เราขออนุญาตสนองนโยบายตามนโยบายของรัฐนะคะ หยุดปิด สิบสี่ วันตามนโยบายของทางห้าง และตามนโยบายของทางรัฐบาล เพื่อเป็นการลดสภาวะความเสี่ยงในการเดินทางและลดสภาวะเชื้อโรคต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างระบาดในช่วงนี้นะคะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นช่องทางออนไลน์ของเรา หรือช่องทางที่สามารถติดต่อข้อมูลข่าวสารของ King ไอ ที ได้เนี่ย ไปที่ Facebook ของ King ไอ ที นะคะ หรือเพจ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ของ King ไอ ที และฮอตไลน์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า และ ไลน์ แอท King ไอ ที ตรงนี้ ยินดีให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเคยค่ะ เรื่องอุปกรณ์ network ไว้ใจ King ไอ ที ยินดีให้บริการทุกคนแน่นอน มาค่ะ เริ่มต้นสัปดาห์นะคะ วันนี้เราขอนำอุปกรณ์ network ขนาดแรงๆ รุ่นที่ติด top hit ติดเทรนด์กันมาแนะนำกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวนี้เล ย แบรนด์ แอร์ โฟร์ ค่ะ Wi-Fi Router เอ ซี สองพันหก แบรนด์ แอร์ โฟร์ นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถรองรับได้ สอง ย่านความถี่เช่นเคยค่ะ ย่าน สองจุดสี่ มีความเร็วในการรับส่งอยู่ที่ แปดร้อย เมกะบิต per sec ค่ะ ส่วนย่าน ห้าจี ล่ะคะ เร็วรุดจุดจัดแน่นอนอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เมกะบิต per sec กันเลยทีเดียวค่ะ รองรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต จาก Wi-Fi ได้มากถึง ห้าร้อย เมกนะคะ ถ้าเป็นผ่านสายแลนนี่โอ้โห ทะลุทะลวงไปจนถึง เจ็ดร้อย เมกะบิต per sec กันเลยทีเดียว ขออนุญาตถอดแมสนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไลฟ์สดคนเดียวรับรอง ปลอดภัยแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ มาต่อกันด้วยอุปกรณ์ network ดีๆ อย่างนี้เช่นเคยนะคะ มาดูกันค่ะที่ตัวอุปกรณ์นี่ วันนี้ body ของอุปกรณ์ของเรานะคะ แบบมาอย่างหล่อเข้มเลยค่ะ นี่ พลาสติกรมควันสีดำนะคะ รับรองว่า body แบบนี้นะคะ สีดำ ที่ว่าดี สีดำที่ว่าแรง สีแดงดำแบบนี้นะคะ เร็วแรงแซงทางโค้งแน่นอนค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นแบรนด์ แอร์ โฟร์ น้องใหม่ภายใต้การจัดจำหน่ายจากบริษัท King ไอ ที Network เป็น เอ ซี สองพันหก รองรับ สอง ย่านความถี่ได้ทั้งย่าน สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ค่ะ ผ่านสายแลนนะคะ ผ่านสายแลนความเร็วได้มากถึง เจ็ดร้อย เมกะบิต per sec บวกลบนะคะ ถ้าผ่านทาง Wi-Fi ได้มากถึง ห้าร้อย เมกะบิต per sec บวกลบเช่นกันค่ะ ขึ้นอยู่กับอาคารสิ่งก่อสร้างตัวอุปกรณ์ต้นทางกลางทางและปลายทางของผู้ใช้งานค่ะ ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลยืมสินค้าไป test ที่บ้านได้อีกด้วย นโยบายดีๆแบบนี้มากับสินค้าคุณภาพดีๆแบบนี้ต้องที่ King ไอ ที แน่นอนค่ะ รองรับอินเทอร์เน็ตได้ทุกค่ายนะคะ เราจะใส่ได้อินเทอร์เน็ตทุกสีที่เป็นอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ รับรองความเร็วฟืดฟัดไม่ตกยุคสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะเป็น work from home เรียนออนไลน์ไลฟ์สดทำคลิป TikTok ซี เอฟ สินค้า คุณจะไม่ตกแม้แต่วินาทีเดียวสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะเสถียรแบบ นิ่ง ยิ่งกว่ารถหรูสปอร์ตอีกนะคะ รับรองได้ค่ะ ฝากไว้ด้วยกับสินค้าดีๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีส่วนพิเศษอะไรบ้างด้านหลังนะคะ เป็นหนึ่งพอร์ต แลน ขาเข้าและสี่พอร์ต แลน ค่ะ สี่พอร์ต แลน นี้บอกเลยว่าเร็วปื๊ดปาดแน่นอนเพราะสี่พอร์ต แลน นี้เป็นสีพอร์ต แลน จิกะบิต จะซื้อเราเตอร์ดีๆทั้งทีนะคะ ขอให้เป็นเราเตอร์ที่มีพอร์ตด้านหลังจิกะบิตค่ะ เพราะเมื่อเราใช้เราเตอร์หรือตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ที่เป็นพอร์ตด้านหลังจิกะบิตเนี่ย คุณใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตมากเท่าไหร่ คุณจะได้ใช้ความเร็วของอินเทอร์เน็ตเท่านั้นค่ะ เพราะพอร์ตจิกะบิตนี้เขาทำหน้าที่ที่จะดึง Wi-Fi ออกมาให้เราได้ใช้งานเต็มประสิทธิภาพที่เราจ่ายเงินค่าแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไปค่ะ แนะนำไว้เลยค่ะว่าเราเตอร์ดีๆแบบนี้นะคะ มีที่นี่ที่เดียวที่ King ไอ ที และเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงค่ะ ด้านหลังพอร์ตตัวนี้นะคะ มีช่อง ยู เอส บี สอง ให้ด้วยเป็นไง มาพร้อมกับฟังก์ชันรูปลักษณ์ที่สวยหรู ช่องระบายอากาศว้าว แถบสถานะการใช้งานก็อยู่ด้านบนนี้เลยค่ะ ใช้งานง่ายค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในราคาพิเศษในช่วงหนึ่งชั่วโมงนี้นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่ขายแน่นอนค่ะ จัดโปรโมชั่นพิเศษไปเลยกับเริ่มต้นวันดีๆแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนจับต้องสามารถเป็นเจ้าของได้ เพื่อไปขยายสัญญาณ Wi-Fi ภายในบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งชั่วโมงนี้ สอง ตัวเท่านั้นนะคะ หลังจากจบไลฟ์สดนี้ นับถอยหลังกันไปเลย ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด ไวเกินไปค่ะ สนใจสินค้าอย่าลืมทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ นโยบายดีๆ สินค้าดีๆ คุณภาพดีๆ ครบครันทุกอย่างต้องที่นี่เลยค่ะ King ไอ ที Network Network ดีๆ มีได้ที่นี่แน่นอนค่ะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ต้องขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ ไปแล้วไปแล้ว ยืมก็ได้นะคะ มายืมก็ได้นะคะ King ไอ ที มีนโยบายให้ยืมด้วย